เพื่อนเหรอ เพื่อนทำให้เรามีชีวิตที่แปลกใหม่ หลากหลาย ทำให้ชีวิตเรามีสีสันขึ้น เพื่อนก็มีหลายแบบ เพื่อนแท้ เพื่อนรัก เพื่อนสนิท บางทีก็เพื่อนไว้ขอยืมเงิน <laughs> โอ้ยจบจบจบ
ถ่ายอะไรพี่ ถ่ายอะไร ถ่ายอะไร
เพื่อนคืออะไรวะ
เพื่อนหมอ ก็ สิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขกันมั้ง ก็ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแหละ แบบบางครั้งอาจจะทะเลาะกันบ้างไก่เท่ไก่ต้นนี้ก็ก็มีนะ แต่แบบ สุดท้ายก็ยิ้มได้ตลอดสามปี ก็ดี ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีแล้วกันครับ
แล้วกับไอ้กายล่ะ
โยกบอ เดี๋ยวไปแก้มันต่อโยกมันนี่เลยโยก โยก
เพื่อนคืออะไร
เพื่อนคือเพื่อนไม่มีในประวัติ
อ้าวเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย แล้วไอ้ปอนล่ะมึงคิดอะไรกับมันอ่ะ เฮ้ย เข้าใจเลยทำไมมันไม่มี
พูดมีเพื่อนคนหนึ่ง ไอ้เหี้ยพนมเพชรก็ได้พูดถึงไอ้เหี้ยพนมเพชรก็ได้
มีเพื่อนคนหนึ่งไม่ขี้โม้สุดๆเลยไอ้เฮียจมูกก็ใหญ่โดนน้ำเอามือปิดจมูกอีกแค่นี้แหละ
ใครใครใคร
ปั๊บเดี๋ยวมันงงด้วย
แต่บอลก็โง่อีกเสือกไปอยู่แต่ข้างหน้าไม่ช่วยเพื่อนไม่โคตรเลวเลยเอา
ใครล่ะ
ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่
หน้าก็ ไม่อยากจะเอ่ยอ่ะมันติดปาก
เฮ้ยเหี้ย
ใช่นี่ไหมใช่นี่ไหมนี่
มันว่าไอ้ต้นอีสาน
โบเพื่อนคืออะไร
เพื่อน เพื่อนคือคนที่ดีที่สุด สำหรับ
เออ
ต่อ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 
เฮ้ยหัวกู
นี่แหละเพื่อน นี่แหละเพื่อน
เพื่อนคืออะไรเอาใหม่ดิ
เพื่อนคือคนที่ดีที่สุด แต่สำหรับกูไม่ใช่
แล้วเพื่อนของ
กูด้วย กดไลค์กดไลค์
อยู่คู่
แล้วเพื่อนสำหรับมึงคือ
ก้อย เพื่อนสำหรับกู คืออะไรวะ
พี่นั่นมันปั๊มน้ำมันไหน
คือตัวเหี้ย
โอ้แล้ว
เจริญ
เอ้ยโย่โย่
เดี๋ยวเยอะเลยเย้ เย้
ทอง เครื่องคืออะไร
เพื่อนคือส่วนที่จะมาต่อฟันของกู เออเออเท่
เพื่อนคือสิ่งที่มาเติมเติมเต็มฟันที่หักของกูไปบอก
เออ
เพื่อนไอ้สัตว์ รักกูทุกวันอี
เฮ้ย
นี่ต้องการ
ฮะ จบแล้ว
อย่างน้อย อย่างน้อยก็ช่วยมึงนะ
เพื่อนคือทำให้กูมี มีทุกข์สนุก ในคำเดียวนี่
เฮ้ย เฮ้ย เหลือมึงคนเดียวฮะ
ว่า
เพื่อนคิดว่าเป็นไงบ้างฮะเขาว่าเพื่อน
เพื่อนเหรอ
เออ
กูว่ามันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้หรอก
ยังไง
มันมาจากความรู้สึก ทั้งหมด โดยเฉพาะเวลาที่ผ่านมาที่เราได้อยู่ด้วยกัน มันอธิบายทุกอย่างแล้ว
เย้สุดยอดสุดยอดเพื่อน
หนึ่ง มึงว่าเพื่อนคืออะไร
เพื่อนคือเพื่อน
แค่นี้เหรอ แล้วมึงคิดไงกับเพื่อน มึงไม่ได้คิดเหรอ เฮ้ยแล้วไอ้นั่นล่ะเดินมานี่ดิ
ดีมามา
เพื่อนคืออะไรอ่ะ
เพื่อนคือเพื่อน
เหมือนกันเลย
หมอไม่คิดเอง
สมองไม่คิดเองเหรอ
เอาจากกูเอาจากกูคนแรก
แล้วมึงคิดไงกับเพื่อนเนี่ย
กูก็รู้สึกดีกับเพื่อน
กูรักมึงว่ะ
ก็รู้สึกดีว่ะ
ดีเหรอ
เพื่อนที่ดีสำหรับเรากูรักมึงว่ะ
จบสวยๆดิจบสวยๆดิ
ฮะ
เพื่อนคือคนที่ทำให้กูมีความสุข
ยังไงจะสวย
คำคมๆไงคมๆไง
ยังไงนะต้น
เพื่อนกูรักมึงว่ะ
โอ้สัตว์แน่เลย
แล้วมึงก็เอามือปัดกล้องปุ๊บแล้วก็เดินออกมาเลย เฮ้ยไม่ได้อยู่เฉยเลยก่อนเพื่อน เดินมาว่ะ เออเดินมามึงก็เอามือปัดกล้องมึงก็เดินออกมา
เพื่อนกูรักมึงว่ะ
มาเดินเข้ามา เพื่อนเหรอ
เออไหนบอกนั่นดิ
ไงล่ะ เพื่อนเหรอแม่ง ทำอะไรมาให้กูลอกประจำ แล้วกูเซ็งอย่างนึง แม่งไม่เชื่อช่วยเหี้ยอะไรไรประโยชน์ แต่คนอื่นแม่งดีกว่ากูหมด แล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะเดินสโลว์ออกมาครับ คิดบอกแล้ววะ เฮ้ย อย่าบอกว่าเลยนี่พูดมาจากใจเลยนี่
อืม
เพื่อน ยี่สิบดิ
อ้าว โอ้ กูไม่มี ถ้าดอกอยู่
นี่แหละเพื่อน
ถ้าดอก
สิงหอยทากประจำห้อง
<laughs> ไอเต่าทั้งทั้งสอง
ไอ้นี่มันประโยชน์ คนนี้ภูมิใจเสนอ
เหนื่อยอะไร
ขี้โม้เยอะที่สุด
ไม่ใช่อย่างนั้นนี่สัส
บอลก็โง่โง่
เอออย่าอย่าถ่ายกูอย่าถ่ายหน้ากู
ไร้ประโยชน์ที่สุดอ่ะ
มองดูเวลาที่มีก็รู้ว่ามันคงเป็นนาทีที่เราต้องร่ำลา โอ้ มีบางคำที่เตรียมใจมาไม่รู้ว่ามันจะพอทันเวลาไหม ต่อไป จากนี้ ไม่รู้ว่าฉันจะได้พูดอย่างวันนี้หรือไม่ ให้เธอ รู้ไว้ ก่อนทุกเรื่องที่เราเคยมีจะเป็นเพียงรูปภาพ ขอพูดคำว่ารักอีกที ขอให้คำคำนี้แทนกายขอให้แทนทุกลมหายใจ แม้ มันเป็นนาทีสุดท้ายแม้ ไม่มีวันพบกันใหม่ ขอให้คำนี้แทนหัวใจ สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าฉันจะได้มีวันเวลาได้ดูแลเธออีกหรือเปล่า โอ้ ไม่รู้จะมีอะไรเทียบเท่าที่ได้เกิดมาได้อยู่ได้ทำเพื่อเธอ Oh yeah. Oh. No, no.
ต่อไป จากนี้ ก็รู้ว่าทุกเรื่องที่มีจะเป็นเพียงรูปภาพ ขอพูดคำว่ารักอีกที ขอให้คำคำนี้แทนกาย ขอให้แทนทุกลมหายใจ แม้ พรุ่งนี้มันจะหายไป แม้ ไม่มีวันพบกันใหม่ ขอให้คำนี้แทนหัวใจ เป็นคำสุดท้าย Oh no. Oh yeah. Oh yeah. Oh no, no, no. Oh yeah, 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 yeah. เป็นคำสุดท้าย